สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนนะคะ หยองค่ะ หยองทำ challenge นะคะ พูดสามสิบสามสิบสามสิบ สามสิบวันให้ได้อย่างน้อยหนึ่งนาทีนะคะ วันนี้เป็นวันที่สองในการพูดค่ะ เล่าเรื่องของเมื่อวานนะคะที่เกิดขึ้นผ่านไปแล้วนะคะ ในชีวิตประจำวันของหยองนะคะ อ่าตื่นตีสี่ค่ะ เมื่อวานเกิดอะไรขึ้นปกติตื่นหกโมงนะคะ ตามเสียงนาฬิกาปลุกนะคะ อ่าคุณสานะคะ เธอดูบอดูบอลนะคะ ดูบอลค่ะพูดผิด <laughs> ขออภัย อ่าตีสี่ค่ะหยองได้ยินเธอเปิดลิ้นชักในการที่จะหาอะไรมาชงกาแฟนั่นแหละค่ะหยองก็เลยตื่นพอตื่นเสร็จไม่นอนละค่ะ อืม เรียนภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็ ท่อง โลกโซเชียลในการที่จะเรียนรู้แล้วก็ดูว่าเราจะตัดต่อวิดีโอเพิ่มได้อะไรบ้างอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ รถใครมาจอดหน้าบ้านเอ่ย สีดำเหมือนรถเพื่อนจะมาจอดหน้าบ้านนะคะ ถ้าถ้าใช่เพื่อนก็จะชวนเข้ากล้องสักหน่อยค่ะ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรนะคะ หรือจะเป็นลูกค้ามาซื้อข้าวต้มอันนี้ไม่ไม่ทราบนะคะ อ่าหลังจากตื่นแล้วนะคะ อ่าเจ็ดโมงเช้าหยองลงมาเปิดร้านข้าวต้มนะคะ ต้องปิดสิบโมงค่ะ เพราะว่าต้องออกไปทำธุระนะคะ ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปหยองโปรดปรานการขี่มอเตอร์ไซค์มากค่ะ เพิ่มผิวที่ขาวผ่องของเรานะให้ขาวยิ่งขึ้นไปอีก ลูกค้ามาซื้อ อ่าข้าวต้มจริงๆค่ะ เดี๋ยวขอปิดวิดีโอไว้แป๊บนึงก่อนนะคะ ค่ะ ทำข้าวต้มให้ลูกค้าเสร็จแล้วนะคะ มาเล่าเรื่องเมื่อวานนี้ต่อนะคะ อ่า ไม่ดูย้อนหลังไปวิดีโอที่พูดไปแล้วนะคะ มาตัดเข้ากับตอนที่ว่าขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเลยค่ะ ไปจอดแวะร้านข้าวก่อนนะคะ สั่งข้าวหนึ่งกล่องค่ะ แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ต่อค่ะ หยองชอบขี่มอเตอร์ไซค์มากๆค่ะ เพราะว่า ลมมันถูกข้างหน้าเนี่ยค่ะ แล้วก็ได้อ้าปากนะคะ แล้วก็กินลมไปค่ะ <laughs> ชอบมากค่ะ ไปเจอพี่สาวเสร็จนะคะทำธุระด้วยกันเสร็จแล้วนะคะ หยองก็ขี่ มอเตอร์ไซค์กลับมาบ้านค่ะ มาทำกับข้าวค่ะ ค่ะทำกับข้าวเสร็จก็นอนหลับค่ะ นอนหลับกลางวันนะคะ ไปอีกสองชั่วโมงค่ะ พอตื่นปุ๊บได้เวลาออกไปหากับข้าวเพื่อจะมาทำกินต่ออีกแล้วค่ะ เราจะยุ่งกับเรื่องกับข้าวนะคะ เยอะมากนะคะในแต่ละวันนะคะ เยอะกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่นะคะ เสร็จแล้วทำกับข้าวเสร็จค่ะ ท่องโลกโซเชียลค่ะ เรียนภาษาอังกฤษค่ะ บอกตัวเองว่าอย่าเพลิดเพลินมากนะคะ นอนตอนสามทุ่มจะได้ตื่นตอนหกโมงเช้าได้ค่ะ จบเรื่องราวของวันเมื่อวานของยัยหยองเรียบร้อยแล้วนะคะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ วันที่สามค่ะ บ๊ายบายค่ะ ทุกคน